สวัสดีครับ พบกับ Seven Knights Kakkak นะครับ อ่า วันนี้เราจะมา มาทำอะไรดี เดี๋ยวขอดูแป๊บนึง อ่า ก็จะมา อ่า มาตามล่าหาลิงนะครับ เปิดได้ เราจะเปิดการ์ดแบบ สองร้อยห้าสิบ นะครับ สิบเอ็ด ตัวก็เปิดได้สองครั้งนะครับ ตามรูบี้ที่มีอยู่ตอนนี้ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราจะมาเปิดกันเลย ครั้งแรก ขอคำอวยพรด้วยนะครับ จริงๆ ถ้าลิงมันหวังยากก็ขอเป็นสี่ดาวเยอะๆแล้วกันนะครับ มาดูกัน โอ้ ทำไมไม่ได้เป็นแผงเหมือนชาวบ้านเขาสักที เรามาดูสิ ไอ้หลังดำเราได้อะไรบ้าง อาหารทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วนี่ล่ะ จึง ซาร่า แก้ปวด ตัวนี้คืออะไร แคตตี้ น้องเหมียว น้องเหมียว อ้าว ใบโบนัสเราจะได้อะไรนะครับ มาเปิดดูกัน โจ๊กเกอร์ เออ ก็ จะว่ายังไงดีล่ะ เรามาเปิดรอบสองกันเลยดีกว่านะครับ ฟิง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  แม่เจ้า มาเปิดสามดาวกันก่อนนะครับ อะไรเนี่ย อะไร อะไรแต่ละตัว เฮ้ย เฮ้ย คารอน ห้า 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 ห้าดาวอีกแล้วนะครับ ครั้งที่แล้วก็เปิดได้คารอน ห้าดาวนะครับ แล้วครั้งนี้จะเป็นอะไรเอ่ย แม่เจ้า สีน้ำเงิน สายเวท โอ้ อันนี้มัน เอสปาดา แน่นอน ติช อาหารล้วนๆนะครับ ครั้งนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงแค่นี้นะครับ เพราะว่าไม่ได้อะไรอีกแล้วนะครับ ทั้งลิงทั้งเอสนะครับ แถมสี่ดาวยังออกมาน้อยมาก เทียบกับคนอื่นๆแล้วเศร้าใจนะครับ ถ้าเปิดแล้วได้แบบนี้ ถือว่าแย่มากๆนะครับ ก็ถ้ายังไงก็มาคอยสมน้ำหน้ากันได้นะครับ ที่ใต้คลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ อ่ะ ผิด